สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy variety Channel ด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องราวของสวนยางนะครับ เรื่องราวของน้ำหมักนะครับ ที่เราได้นำเสนอกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับนะสำหรับช่องนี้ของผมนั่นเองนะครับนะหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของผมนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากมายแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆที่สอบถามกันเข้ามานั่นเองนะครับ ฝนตกติดต่อกัน หกเจ็ด วันครับที่จังหวัดบึงกาฬที่สวนของลุงแดงจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยแวะมาดูสวนสักนิดหนึ่งนะครับนะก็ ยังอยู่ดีนะครับนะเนื่องจากว่าตรงกับจังหวะนะครับ ก็ถึงต้องถือว่าโชคดีครับ เป็นช่วงจังหวะที่เก็บยางขายไปพอดิบพอดีเลย ฝนก็ตกกระหน่ำลงมานะครับ หกเจ็ด วันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมอัดคลิปในวันที่นะครับวันที่ห้าสิงหาคมนะครับ ฝนก็ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นสวนที่ ของลุงแดงจังหวัดบึงกาฬเป็นสวนที่ผมกรีดเองนะครับสวนนี้นะครับก็ เป็นวันนี้ต้องถือว่านำมาเล่าให้ฟังนี่นะครับนะก็พายุนะครับนะฮะลงก็มีต้นยางหักด้วยนะครับนะก็ อ่ะเดี๋ยวก็ต้องตัดออกนะครับอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับก็ยังไม่ได้มีเวลาตัดเลยเนาะนะครับนะก็ ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับต้องบางครั้งก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับ เล่าย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนะว่าสวนยางนี้ของลุงแดงจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับมีประมาณ ห้าหกสวนนะครับก็ได้ฉีดน้ำหมักนะครับ นะฮะได้ฉีดน้ำหมักทุกสวนเลยฉีดสองสูตรด้วยนะครับสูตรฆ่าเชื้อราสามครั้งนะครับแล้วก็ สูตร EM น้ำหมัก EM นะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ก็เป็นความชุ่มชื้นนะครับก็แหวกแหวกให้ดูนะครับไม่สวนของลุงแดงสวนยางทุกสวนนะครับไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแล้วก็ไม่ว่าจะหน้าฝนนี้อาจจะเป็นหน้าฝนนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะหน้าฝนหรือจะหน้าร้อนนะครับถ้าแหวกนะครับใบไม้ออกนะ ที่ดินของสวนนะครับยางนี้นะครับทุกสวนจะมีความชุ่มชื้นนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่า หญ้าเลยนะครับแล้วก็เมื่อเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าแน่นอนครับสิ่งที่พวกเรารู้ก็คือจุลินทรีย์ยังมีชีวิตนะครับมันก็สามารถที่จะไปย่อยสลายนะครับอินทรีย์วัตถุพวกกิ่งไม้ใบไม้นะครับลูกยาง ต่างๆนะครับของ ที่ตกหล่นลงมานะก็ช่วยกลับกลายเป็นปุ๋ยนะครับบางครั้ง เราใส่ปุ๋ยแค่สองครั้งต้นฝนท้ายฝนนะครับ มันก็สามารถที่จะมีอาหารของมันอยู่ได้ตลอดปีนั่นเองนะครับก็คงจะเหมือนไม้ป่านะครับก่อนที่จะฉีดยาอ่า ฉีดฉีดน้ำหมักนะครับฆ่าเชื้อราที่สวนของลุงแดงทุกสวนนะครับมีการนะครับทำความสะอาดต้นยางนะครับนะ ที่เปลือกที่มันแตกนะครับที่ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งสกปรกนะครับเข้าจะเข้าไปฝังนะครับเป็นสาเหตุของเชื้อราได้นะครับจะมีการทำความสะอาดโดยเฉพาะตรงง่ามกิ่งนะครับตรงง่ามกิ่งเนี่ยสำคัญเลยนะครับนะก็จะมีการทำความสะอาดทุกสวนเลยนะครับก่อนที่จะฉีดนะครับสูตรแรกนะครับเป็นสูตรฆ่าเชื้อราในรอบในในสามรอบนั่นเองนะครับฆ่าเชื้อรานี่ฉีดเฉพาะต้นที่มีปัญหานะครับที่มีปัญหาหยุดกรีดเนาะนะครับต้นที่ที่รู้รู้กันอยู่ที่ผมลงคลิปนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับก็คือจะฉีดเฉพาะต้นที่มีปัญหาเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ฉีดทุกต้นนะครับไม่เหมือนน้ำหมัก EM น้ำหมัก EM นี่จะฉีดทุกต้นนั่นเองนะครับ แล้วนะครับผมลงคลิปไว้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมอีกสักครู่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าก็ยังมีหนึ่งสวนนะครับที่สวนของลุงแดงที่ต้นยางโทรมมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ฉีดน้ำหมักทิ้งเอาไว้นะครับหลายๆคนก็ถามมาในคอมเมนต์เยอะเลยนะครับว่าฉีดแล้วผลเป็นยังไงก็ต้องบอกนะครับว่าก็ทางเราเนี่ยนะครับคนที่ทำงานแล้วก็คอยสังเกตมันอยู่เนี่ยก็ต้องรอเวลาครับเพราะว่ามันเพิ่งจะใช้ได้เป็นปีแรกเองของสวนของผมนะครับ ถามมีคำถามมากมายเลยว่าเอ๊ะแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับผมบอกเลยว่าจำนวนน้ำยางนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากน้อยยังยังเหมือนปกติอยู่แต่ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับที่เห็นได้ชัดเลยน้ำเลี้ยงน้อยครับน้ำหนักดีอันนี้ confirm นะครับอ่าก็พอดีที่สวนนะครับว่างๆนะฮะเห็นว่ายางราคาถูกนะครับก็ลองทดลองเอาสับปะรดมาปลูกนะครับอ่ะลองดูนะลองดูก่อนนะครับถ้าดีก็เดี๋ยวกะว่า จะนำมาปลูกเยอะๆนะครับอันนี้ก็ทดลองไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ ต้นนะครับก็เป็นบรรยากาศได้ทั่วๆไปในสวนนั่นเองนะครับนะก็จะมีสวนเล็กที่ติดกันนะครับ ในสวนนี้นะครับในระหว่างอของ สวนเล็กนี่ประมาณสองปีนะครับระหว่างต้นของต้นเล็กก็จะมีการปลูกไม้ป่าไว้ด้วยนะครับพยุง ต้นสักต้น อะไรอีกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะลุงก็แกก็ให้ปลูกเอาไว้นะครับก็คงจะเป็นพืชทดแทนนะครับในอนาคตนั่นเองนะครับ อ่าก็เล่าไปนะครับนะถึง น้ำหมักที่ฉีดไปนะครับก็ต้องบอกว่าที่เห็นชัดเนี่ยนะเราคงต้องรอเวลาแหละนะครับเพราะมันเพิ่งจะใช้เป็นปีแรกนะครับจะให้มันปูดปาดเลยมันโกโหมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของสารเคมีนะครับนะมันก็จะเป็นการผสมผสานด้วยนะครับนะเกษตรอินทรีย์เป็นหลักใหญ่นะครับที่สวนของลุงแดงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเองนะครับอ๋อก็แต่ที่เห็นคือนะครับอ่าเรียกว่า น้ำหนักดีนะครับน้ำเลี้ยงนี่บอกได้เลยว่าน้อยมากๆนะครับนี่ครับผม พามาดูสวนที่ หยุดกรีดนะครับสวนนี้จะมีสักประมาณนะครับผมประมาณจำไม่ได้นะครับที่หยุดกรีดเนี่ยตรงนี้น่าจะประมาณ สองพัน สองพัน นิดๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ สองพัน นิดๆนะอยู่บริเวณมันจะอยู่ริมบึงนิดนึงนะครับตรงนี้ตรงตรงชายล่างนี้นะครับก็ได้หยุดกรีดไปแล้วก็ฉีดน้ำหมักนะครับถ้าจำไม่ผิดส่วนนี้จะฉีดนะครับน้ำหมักฆ่าเชื้อรานะครับสูตรหนึ่งนะครับฆ่าเชื้อราเนี่ยนะแล้วก็ทำความสะอาดลำต้นไปเนี่ยนะครับสามรอบนะครับอ่าแล้วก็ มีการฉีดน้ำหมัก EM เนี่ยนะครับไปประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าส่วนนี้ผมตรงนี้ผมไม่ได้ดูแลประมาณน่าจะสิบกว่าครั้งนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็จะใส่ขี้ไก่ตามสูตรนะครับนะที่เห็นถุงขาวๆนะก็จะเป็นถุงของขี้ไก่นะครับคือปุ๋ยคอกที่ใส่เอาไว้ทุกนะครับทุก ช่องของต้นยางเลยนะครับ <laughs> ก็ ขอบคุณด้วยนะครับพอมาถึงตรงนี้นะก็ต้องมีคนถามมีคนคอมเมนต์นะครับมีคนโทรมาพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะถามว่าน้ำหมัก EM เนี่ยสามารถใช้กับต้นไม้ต้นต้นพืชอย่างอื่นได้ไหมใช้ได้เลยนะครับไม่มันไม่ได้สร้างมาเพื่อเพื่อต้นยางอย่างเดียวนะครับทุลงทุเรียนมะม่วงมะม่วงนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับต้นไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับนะฮะไม่ต้องไปกังวลเลยนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นอาหารของพืชนั่นแหละนะครับนะฮะน้ำหมักนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามาแล้วก็ผมจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับนะฮะบางครั้งนะครับถ้าเรานะครับได้อัปเดตอยู่บ่อยๆจนจนเกินไปนะครับมันก็อาจจะซ้ำแล้วก็จำเจนะครับผมก็ มีงานอดิเรกนะครับทำวงดนตรีหมอลำซิ่งอยู่ด้วยนะครับก็พยายามสลับสับเปลี่ยนให้บรรยากาศของช่องเนี่ยมีความหลากหลายไปท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับถ้าใครไม่ชอบก็อย่าว่ากันเนาะแล้วก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับฝากติดตามกันเหมือนเดิมแล้วก็จะพยายามอัปเดตนะครับเรื่องราวต่างๆของน้ำหมักให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนะแล้วก็จะพยายามที่จะทำเรื่องราวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับก็จะพยายามนำเรื่องราวต่างๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับตัวส่วนตัวผมเองก็พยายามเรียนรู้ และก็คอยศึกษานะครับนะแล้วก็คอยแลกเปลี่ยนความคิดนะครับสำหรับคนที่ใช้น้ำหมักนั่นเองนะครับนะก็ต้องอย่าลืมนะครับน้ำหมักนะครับอของครูเสเอมนะครับสวนของครูเสเอมเองเนี่ย หนึ่งปีแกกรีดแค่หกเดือนเองนะครับนะจะไม่เหมือนพวกเรานะครับพวกเราก็ต้องฉีดไปกรีดไปนะครับบางท่านก็ฉีดไปกรีดไปนะครับตรงนี้นะครับอ่าผมขอย้อนมานิดนึงนะครับก็มีพี่ๆนะครับได้สอบถามมาเยอะเลยว่าในช่วงเวลาที่กรีดเนี่ยนะครับเราพ่นน้ำหมักไปได้ไหมได้นะครับผมเคยทำไปคลิปที่แล้วนะครับว่า การกรีดไปฉีดน้ำหมักไปน้ำหมัก EM นะครับสูตรสองนะครับพ่นไปเนี่ยกรีดไปด้วยพ่นไปด้วยเนี่ยนะครับสลับสลับกันไปเนี่ยมันก็ทำได้นะครับบางสวนก็ปกติไม่มีปัญหานะครับนะไม่คำว่ามีปัญหาเนี่ยหมายความว่า บางที่ไม่มีผลกับเรื่องของน้ำยางออกน้อยนะครับไม่ซีเรียสนะครับแต่บางท่านก็ซีเรียสพอน้ำยางออกน้อยก็ไปที่ต่างว่าน้ำหมักเนี่ยไม่ดีนะครับมันเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำไปคลิปที่แล้วว่านะครับสวนของลุงนี่บางสวนก็เป็นนะครับบางสวนก็เป็นนะตอนนี้ลุงก็ปรับนะครับมาฉีดนะครับในตอนที่ปิดหน้ายางเหมือนกันแล้วนะครับตอนนี้นะนะครับในสวนของลุงแดงนะครับจะใช้เวลาการฉีดเนี่ยไม่ได้ฉีดตอนกรีดแล้วนะนะครับมาฉีดในตอนที่ปิดหน้ายางนะครับก็ก็ประมาณเดือนกุมภามีนานี่แหละนะครับก็ใช้เวลานั้นในการฉีดน้ำหมักนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าใครจะ พ่นฉีดน้ำหมักไปกรีดยางไปด้วยก็ได้นะครับถ้าไม่ถ้าสวนไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำยางชะงักจนจนผิดสังเกตนะครับก็สามารถความชะงักของเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเขาก็มีเวลาของตัวเองที่จะปรับตัวได้อาหารนะครับนะก็บำรุงตัวเองนะครับเพื่อที่จะผลิตน้ำยางนั่นเองแหละนะครับไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องของการน้ำยางจะออกหรือไม่ออกน้ำหมักดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับครูเอมนะครับเขากรีดยางแค่หกเดือนนะต่อปีนะครับเราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะบำรุงต้นยางได้ดีนะครับผมยอมรับนะอาจจะมีคนทำได้อย่างครูเอมนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นไปไม่ได้นะเราจะมานะมากรีดยางหกเดือนอ่าปีหนึ่งปีกรีดแค่หกเดือนเนี่ยมันก็ไม่ไหวใครจะอยู่ได้ล่ะครับนะมันก็จะอยู่ไม่ได้นั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมคงทิ้งท้ายไว้แค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ